ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใบลาน เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆรวมทั้งอาหารการกิน ก็จะมีมาจำหน่ายที่นี่ด้วยราคาที่เป็นธรรมไม่ต้องเดินทางไปหลายแห่งครับมาถึงนี่ได้เลย
ชนทุกแขนงเลยแต่แก่งหินเพิงจะดังได้หรือ
จริงๆน่าจะให้ท่านสสแต่งด้วยนะเนี่ย มันก็จะมีความสวยงามนะฮะ อันนี้มาฟังเสียงคนข้างๆผมหน่อย ล่องกิ่งหินเพิงนะครับครั้งที่สิบเจ็ด นะครับที่มีความสวยสดงดงามอย่างหนึ่งนะครับ สนุกสนานถ้ามีการล่องแก่งนะครับจังหวัดปราจีนบุรีท่านวีรพุทธพุทธระเสรณีและท่านนายกบวรวิลาวัน โอ้เอ้าโหหนึ่งต้องตักโอ้ยโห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 ย ไอ้หิวใช่ไหมครับเนี่ยเอาอีกรอบหนึ่งดังๆโหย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  ครับณขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศแห่งการล่องเรือยาง นะครับคณะการล่องแก่งหินเพิงซึ่งประกอบไปด้วยท่านประธานในพิธีของเรานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีท่านนายกบุรี นะท่านนายกประกรณ์วิลาวันนะครับเชิญทุกท่านได้เก็บภาพนะครับที่สวยงามสวยสดงดงามแห่งนี้ด้วย ไม่ทราบว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ท่านผู้เกียรติที่อยู่ด้านบนกำลังเก็บภาพที่สวยงาม บุตรเสรณีนะท่านนายกบวรวิลาวันท่านสสเพชรรินเสียงเจริญ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นปฐมฤกษ์ที่